สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้นะคะ เมย์จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับวิธีการแก้อาการปวดตึงหน้าแข้งเคยเป็นไหมคะ บางทีเนี่ยนักวิ่งมือใหม่หรือบางคนแบบว่าวิ่งออกกำลังกายเยอะๆแล้วเนี่ยหลังจากวิ่งรู้สึกว่ามันปวดมันร้าวมันตึงตรงหน้าแข้งมากๆเลย เกิดจากอะไรแล้วจะแก้วิธีการปวดตึงอย่างนี้ได้อย่างไร วันนี้เรามีกูรูมาแนะนำค่ะ คุณพิซซ่านักกายภาพบำบัดเจ้าของพีซคลินิกกายภาพบำบัดและเพจมนุษย์ตึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิซซ่าคะเมย์จะทราบค่ะว่า เวลาเราออกกำลังกายด้วยการวิ่ง หรือว่าบางคนเนี่ยเขาแบบอยากเป็นแบบนักวิ่งมาราธอนลองไปวิ่งดูอะไรอย่างนี้พอวิ่งนานๆเข้า หรือไม่ได้ยืดบ้างเนี่ยพอวิ่งเสร็จแล้ว มันร้าวไปหมดเลยค่ะ ตรงหน้าแข้งตรงนี้ค่ะเมย์ก็เคยเป็นบางทีแบบไปวิ่งลู่ก็ตึง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ยังไงบ้างคะ
โอเค ต้องบอกคุณเมย์แบบนี้ค่ะว่าสาเหตุการปวดหน้าแข้งที่เกิดขึ้นในหลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะนักวิ่งนะคะ
ค่ะ
เกิดจากการที่ความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังข้างๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่สมดุลไม่ balance กัน แปลว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องทำงานมากกว่าปกติตัวใดตัวหนึ่งทำงานไม่ดีทำให้อีกฝั่งต้องทำงานเยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
พอข้างหน้าค่ะ ตัวข้างหน้าเนี่ยมันมันเหมือนเป็นกล้ามเนื้อตัวเล็กหน่อยกับข้างหลัง
ค่ะ
มันใช้งานเยอะ มันเลยส่งผลให้เกิดอาการตึงเกร็งขึ้น บางคนนะคะพอตึงเกร็งเยอะๆก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บอักเสบหรือไปกดทับได้
ค่ะ คือแบบบางไม่เคยเป็นแบบว่ายืดแทบไม่ได้เลยแบบ
ใช่ค่ะซึ่งพวกนี้มันก็จะมีทั้งฝั่งที่เจ็บหน้าแข้งข้างในกับข้างนอก
ขาเขอไปหมด
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันข้างนอกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานเยอะ
อืมซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักวิ่งอยู่แล้วหรือว่าไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ยืดเส้น
เรียกว่ายืดน้อยด้วยหมายถึงว่าข้างหลังมันตึงเยอะๆ
ก่อน ค่ะ
มันทำให้ข้างหน้าต้องออกแรงเยอะเพื่อต้านกันไงคะ
อย่างนี้เนี่ยเราก็จะมีวิธีแก้ด้วยท่ากายภาพ
แก่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีท่ายืดแล้วก็ท่าเสริมความแข็งแรงค่ะ
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณพิซซ่าแนะนำท่าแรกเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะค่ะ ท่าแรกนะคะ ส่วนมากนักวิ่งที่หรือว่าคนทั่วไปอะค่ะที่มีอาการเจ็บหน้าแข้งคือสังเกตเท้าเขาจะเป็นคนเท้าแบน คือไม่มีอุ้งเท้านั่นเอง
อืม
ซึ่งวันนี้ก็จะเสริมสร้างความแข็งแรงโดยการออกกำลังกายกล้ามเนื้อตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า
ค่ะ
tibialis posterior
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยพยุงอุ้งเท้าได้
อืมโอเคเริ่มจากอะไรคะ
อ่ะเริ่มแรกเลยนะคะ หาที่มั่นคงจับไว้ก่อนเนาะ เพราะบางคนอาจจะไม่มั่นคง
ค่ะ
จากนั้นค่ะเขย่งเท้านะคะ ประมาณ สิบห้า ทีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้นะคะก็คือทำข้างละประมาณ สามถึงสี่ เซต
ค่ะโหนี่เลือดวิ่งเลยนะคะรู้สึกได้เลยว่าแบบฟู
ใช่ ใช่ ท่าเนี้ยดีมากสำหรับคนที่ไม่มีอุ้งเท้าหรือเท้าแบน
ค่ะ
เสริมสร้างมันจะช่วยทำให้เราพยุงอุ้งเท้าได้ดีค่ะ กล้ามเนื้อตัวนี้ ต่อมานะคะอีกข้างหนึ่งค่ะ
ข้างข้างซ้าย
เขย่งขึ้นค่ะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองดีกว่าว่าจะช่วยเรื่องไหนของหน้าแข้งเรา
ได้ค่ะ
จุดตรงไหน
จะบอกว่าท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าแข้งด้านหน้า
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ถ้ามันตึงเยอะๆก็ส่งผลให้เกิดอาการปวดขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็คืออุปกรณ์ของเราใช้เป็น
ตัว roller เลย
ตัว roller ถ้าไม่มี
ก็อาจจะใช้เป็นพวกลูกเทนนิสมากลิ้งคลึงบริเวณนั้นก็ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น roller ก็จะทำให้ง่ายหน่อย
ง่ายหน่อย
แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บมากค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือคลายกล้ามเนื้อหน้าแข้งโดยเฉพาะเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเริ่มแรกนะคะ ตั้งมือมาข้างหน้าก่อน เอาขาข้างที่ต้องการยืดวางบน roller ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะควบคุมโดยการที่ใช้ขาข้างที่เราวางบน
ค่ะ ค่ะ
roller ค่ะ กลิ้งไปข้างหน้า
อืช
แล้วก็กลิ้งไปด้านหลังค่ะถูกต้องค่ะคุณเมย์
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะรู้สึกโดนเหมือนกับว่า roller มันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณข้างหน้าแข้งที่ตึงๆนะคะ
ใช่โดนหน้าแข้ง
ทำแบบนี้ได้จำนวน ยี่สิบ ครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จุดไหนที่เรารู้สึกว่าตึงเยอะ เราก็สามารถที่จะเน้นจุดนั้นได้ พอทำครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย เราก็สลับฝั่งรู้สึกตึงบริเวณหน้าแข้งไหมคะ
ค่ะ มันเหมือนโดนแบบว่าบดๆนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ คนที่ตึงมากก็จะยิ่งปวดมากด้วย เพราะว่าถ้าเราวิ่งเยอะแล้วเราไม่ยืดเลยเนี่ยแน่นอนว่ามันเรียกว่าใช้งานมันอย่างเดียว ไม่มีการยืดคลายก็ส่งผลให้เรียกว่าของเสียสะสมการไหลเวียนไม่ดีเกิดอาการปวดขึ้นนะคะจะบอกว่าท่านี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าแข้งด้านหน้าใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนอีกท่าหนึ่งอะค่ะ ท่าที่สามก็จะเป็นท่าที่ช่วยเรียกว่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง ปกติแล้วที่เราปวดหน้าแข้งเพราะกล้ามเนื้อข้างหลังอะตึงมากเกินไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นท่าที่เอาไว้ช่วยยืดน่องได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือทำคล้ายๆเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเพียงสลับฝั่งเป็นเอาขาข้างที่ต้องการจะยืดนะคะ ตั้งไว้บนนี้เลยคุณเมย์ ใช่ แล้วก็เอามือพยุงตัวไว้
ค่ะ
โอเคค่ะ ยกก้นขึ้นค่ะคุณเมย์
ค่ะ
กลิ้งค่ะ ให้ถึงน่องเลยนะ ถึงข้างบนเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ทำแบบนี้จำนวน ยี่สิบ ครั้งนะคะ
อืม สบายมากเลย
ใช่ค่ะ มันก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อน่องข้างหลัง
อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องแค่เฉพาะวิ่งก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกาย
อ่า ใช้งานขาเยอะๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ สำหรับคนที่เป็นตะคริวข้างหลังอย่างเงี้ย เออ เป็นตะคริวข้างหลังขาเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ท่านี้ได้
ค่ะ อืม
หรือรองช้ำก็สามารถใช้ท่านี้ได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สลับฝั่งไปอีกด้านหนึ่ง
และนี่ก็เป็น สาม ท่าที่จะช่วยแก้อาการปวดตึงหน้าแข้งของเราได้อย่างดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยชอบยืด แนะนำให้ยืดดีกว่านะคะ ยืดก่อนที่จะไปวิ่งหรือว่าออกกำลังกาย แต่ถ้าปวดจริงๆก็ใช้ สาม ท่านี้ได้
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพิซซ่าเจ้าของคลินิกพีซคลินิกกายภาพบำบัดมากๆเลยนะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วด้วย ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ